ป้าติโท ลุง เอาจริงเตี้ย อาดมาแน่นอนแต่ว่า เอารถทหารมาขนของอีหลีตัวนี้ โอ้ ลุงเอาจริงติลุง ป้าติโท มันสิว่าวเล่นๆบ่แม่นตัวนี้ลุงนี่แม่ โอ้ เอาจริงก็เป็นเว้ย โอ้ เอาจริงเลยจีลุง โอ้ เอามาขนของอีหลีเนาะ หาขวบเอ้ย มาสร้างเฮ็ดได้เถอะล่ะ โอ้ แจ๋ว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  โอ้ ไปทางไหนเนาะลูกพี่เอ้ย